สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับได้ออกมา ยอมรับครั้งแรกนะครับว่าเวลานี้ภูมิภาคดอนบาสถูกทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นบุกถล่มอย่างหนักนะครับ โดยทางด้านเซเลนสกี้บอกว่ารัสเซียยังคงโจมตีแคว้นดอนบาสพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนอย่างต่อเนื่องและไร้เหตุผลโดยเปรียบเทียบสถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวบอกว่าเวลานี้เปรียบได้กับขุมนรกดอนบาสนั้นถูกรัสเซียพยายามที่จะเพิ่มแรงกดดันให้มากขึ้นมันเป็นเหมือน ด่านหน้าและก็เป็นเหมือนนรกและที่นั่นไม่ใช่การกล่าวเกินจริงนี่คือเซเลนสกี้นั้นได้ระบุเรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ในช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดนั้นเนี่ยครับ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง รายแล้วก็บาดเจ็บเพิ่มอีก สี่สิบ คนจากเหตุการณ์ยิงขีปนาวุธ ของทางด้านรัสเซียเข้าไปในเมือง เซเวโรโดเนสเมืองเซเวโรโดเนสเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่ยังคงมีการต่อต้านจากกองทัพยูเครนในแคว้นลูฮานหนึ่งในสองแคว้นที่ประกอบกันเป็นแคว้นดอนบาสทางตะวันออกของประเทศยูเครนที่รัสเซียนั้นรุกคืบยึดพื้นที่ได้มากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนก็ระบุนะครับว่าปฏิบัติการทางทหารในลูฮานนั้นใกล้ที่จะเสร็จสิ้นแล้ว ทั้งนี้ในวันเดียวกันมีรายงานว่าสภาคองเกรสของสหรัฐได้มีการอนุมัติงบประมาณช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมอีกมูลค่ากว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทเพื่อช่วยยกระดับหน่วยรถหุ้มเกราะและระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆนะครับที่เซเลนสกี้นั้นออกมายอมรับว่าพื้นที่บางส่วนของยูเครนโดยเฉพาะในภูมิภาคดอนบาสตอนนี้ถูกถล่มอย่างหนักแล้วก็ถูกกระชับพื้นที่จากทางด้านรัสเซียเพราะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยเซเลนสกี้นั้นมักจะออกมาบอกว่าพื้นที่ต่างๆนั้นยูเครนสามารถที่จะรักษาหรือว่าป้องกันเอาไว้ได้บางครั้งถึงกับบอกว่าสามารถที่จะขับไล่ ทหารของรัสเซียออกจากพื้นที่ไปได้เสียด้วยซ้ำแต่คราวนี้ทางด้านผู้นำยูเครนนั้นออกมายอมรับนะครับว่าภูมิภาคดอนบาสตอนนี้กลายเป็นนรกเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าทางด้านรัสเซียนั้นรุกหนักซึ่งรัสเซียเองนั้นก็บอกมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าพวกเขาต้องการที่จะปลดปล่อยดอนบาสแล้วก็ลูฮานซึ่งทั้งสองภูมิภาคนี้อยู่ในส่วนของดอนบาสนะครับซึ่งเพื่อที่จะให้เป็นอิสระจากทางด้านยูเครนนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe ติดตามช่องTHA Internews ไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันครับ